สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ตรงนี้ด้านหน้าเราเป็นตัว Ford Everest Sport นะครับ นี่สวยงามเลย คันนี้เราตกแต่งอะไรไปบ้าง อย่างเห็นชัดๆเลยครับ คือคันนี้เราเปลี่ยนสีใหม่นะครับ เป็นสีเขียวมัทฉะ นี่ครับ คันนี้ใช้ 3 เฉดด้านบนเนี่ยตัวรถเนี่ยครับเป็นสีขาว ตามด้วยสีเขียวแล้วก็ด้วยดำเงาตัดนะครับ ให้ดูรถดูดุมากขึ้น กระจังหน้าเป็นตัวของ Victor ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตรงนี้มาพร้อมไฟ LED นี่ครับสีฟ้าสวยงามเลย นี่ครับลองดู แม็กเปลี่ยนเป็นขอบ 20 ยาง RT เหมือนเดิมของโตโยครับ Open Country นี่ครับ ฟิล์มติดตั้งเป็นเซรามิก ตัดดำเงาทั้งหมดนะครับ ตรงนี้มีชายด้านบนหลังคาเนี่ยเป็นตัวสีตัวรถเดิมๆ นี่ครับดูรอบคัน คันนี้เป็นตัว Ford Everest Sport นะครับ ตัวแพ็กเกจนะครับ คาดหลังแบบมีไฟ นี่ครับสวยงาม Everest Sport ลูกค้าท่านใดชอบการตกแต่งแบบนี้นะครับ อยากตกแต่งแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ออกรถใหม่พร้อมตกแต่ง มีที่นี่นะครับ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด สามารถติดต่อสอบถามเรามาได้นะครับ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลย แล้วก็มีบริการส่งรถฟรีให้ถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ ตกแต่งเท่ๆอย่างนี้ รถคันนี้สังเกตไหมครับว่ามันดูเตี้ยลงนะครับ คันนี้ใส่ชุดโหลดของ Profender นะครับ 2.5 ตัวท็อปเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับสวยงาม ลองดูครับ นี่ครับชุดโหลด นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ โอเค ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอกฟอร์ดโปรโมชั่นครับ